สวัสดียามมื้อเช้านะครับด้านหน้าผมนี้ตลาดโพนเจริญเมืองปากกระดิ่งนะแขวงบริคำไซมื้อนี้เฮามาอยู่บ้านน้องปิ้นนะครับก่อนออกเดินทางมื้อนี้พักที่นี่หนึ่งคืนเมื่อวานกินซีนดาดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเออวันนี้เฮาก็จะกินมาม่า <laughs> ประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะเอาเงินมาเติมน้ำมันนะครับเอากินได้กินยังก็กินได้เพื่อแหละนะฮะเฮาจะหาอย่างกินบ่อยู่ตลาดหรือว่าเฮาไปหากินข้างหน้าเอาดีกว่า เนาะ กินหน้าดีกว่าเนาะ เอาละฮะสำหรับเส้นทางการเดินทางของพวกเฮามื้อนี้นะครับกะว่าจะไปให้มันไกลที่สุดเท่าที่ไกลได้เป็นไปได้ก็อยากให้มันสุดไส้แดนไปเลยแต่เบิ้งเบิ้งแล้วมันคือไก่แท้ละ <laughs> เอาละครับเราจะต้องใช้ถนนหมายเลขสิบสามนะครับแล่นขึ้นไปทางเหนือนะครับไปให้มันสุดสูงที่สุดเท่าที่เฮาจะเอ็ดได้นะครับสิเป็นจังใดนั้นกะติดตามเส้นทางการเดินทางของพวกเฮาเพราะเฮาต้องเดินทางไปที่เข้าปากซันก่อนเข้าเวียงจันทน์ก่อนแล้วก็เลยเวียงจันทน์ก็ขึ้นเหนือไปทางไซยบุรีเฮาสิไปฮอดใส่นั้นกระทะติดตามเบิ่งเด้อปะเดินทางต่อดีกว่าเฮามื้อนี้กับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะกระเป๋าเฮากันน้ำอุปกรณ์กันน้ำทุกอย่างลุยน้ำได้หมด เมื่อวานเป๊ะเราแหงเป๊ะแล้วก็แหงเป๊ะแล้วก็แหงไปตลอดเลย
หยุดไอแล้วตอนนี้
ไปเดินทางต่อดีกว่าเฮา
ไปไป
เดี๋ยวด้านหน้าเฮานี้คือสะพานข้ามแม่น้ำปากกระดิ่งนะครับปากกระดิ่งก็คือเป็นปากของไซน้ำกระดิ่งนะครับที่จะก้อนที่จะไปสมทบแม่น้ำโขงนะครับ ตั้งพุ้นนะครับเป็นอำเภอปุ้งคราประเทศไทย เดี๋ยวอยู่บริเวณไปปลายสะพานนะครับจะมีเอ่อศาลเจ้าพ่อนะครับตกโตเดี๋ยวเฮาไปขอพรก่อนออกเดินทางครับ ซ้ายมือนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเฮาขอพรนะครับจากองค์เจ้าพ่อก่อนแล้วเฮาก็ค่อยออกเดินทางนะฮะ ตรงนี้แหละ โอ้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  เนี่ยครับโอเคครับมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาขอพรจากองค์เจ้าพ่อนะครับที่อยู่บริเวณสะพานข้ามน้ำปากกระดิ่งนะครับมองนี้นะครับไปะน้องปัดขอพรกัน เมืองปากกระดิ่ง เอาละครับเราออกจากเมืองปากกระดิ่งก่อนนะครับแล่นเข้าไปที่เมืองปากซันเป็นเมืองต่อไปนะครับ เราก็ยังอยู่ในแขวงบริคำไซอยู่นะครับ เราจะต้องใช้ระยะทางการเดินทางกับอีกหลายร้อยกิโลเลยนะครับเกินสามร้อยกิโลแน่นอนในมื้อนี้นะครับติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับของพวกเรานะครับในเส้นทางหมายเลขสิบสามสปปลาวนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันครับอัดให้เต็มถังเลยเราใช้ไปถังที่สองแล้วนะฮะ ก่อนมุ่งหน้าเข้าเอ่อเมืองปากซันนะครับอัดให้เต็มเลยนะฮะค่าใช้จ่ายกับค่าน้ำมันกับเมื่อกี้เขาก็เติมมากับแปดสิบเนาะอันนี้ก็เติมอีกกับประมาณแปดสิบห้าอีกเอาโอเคยังไง เดินทางต่อฮะ โอเคฮะเต็มถังนะฮะเก้าสี่หกสอง เก้าสี่หกสองนะเดี๋ยวเราจะแล่นจากนี้ไปนะฮะ ไป อันนี้เขายังอยู่เมืองปากกระดิ่งอยู่ อีกประมาณสักสามสามสิบกิโลก็กะสีอัน ฮอดปากซันนะฮะเข้ามาเบิ่งถังอันนี้คือถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันเครื่องบิน สมัยอเมริกาแล้วก็ทางใต้เป็นน่าจะเป็นบอม <laughs> น่าจะเป็นระเบิดแล้วนะฮะ เอา ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ไปเดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าปากซัน มุ่งหน้าปากซันธานี ทางหมายเลขสิบสาม
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแน่น อยู่คนละแดนยังได้มาเป็นแฟนกัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟ้าจากเมืองบึงกาฬหอบใจสงสารขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโส พี จึงเกิดตำนานหักสองแผ่นดินทัน ที ผ่านมาหลายปี
ปากซัน ตอนนี้เอาฮอดเมืองปากซันแล้วนะครับเฮาน่าจะแวะกินข้าวกันอยู่นี้เดี๋ยวจะพาน้องป้าไปกินแนวแซ่บๆนะครับ
หัก บ่
ขึ้นสือของเมืองปากซันอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้น้ำซันครับสะพานข้ามน้ำซัน ฝั่งพุนบึงกาฬครับ พอแล้วครับเดี๋ยวเราเติมพลัง งานก่อนนะครับช่วงเช้าๆนะครับที่ร้านข้าวปุ้นนะครับหัวใส่เอ้ยตุ้ม แม่นบ่ฮึ <laughs> เขาเคยมากินอยู่รอบนึงสบายดีสบายดีเด้อเอานบาทนี้ ก็เป็นร้านที่เราเคยมากินอยู่ว่าจะเป็นเคยเล่าทุกคนเลยจานผู้เคยมากินอยู่นี่เบิดแล้ว
อืม ยกยกเว้นเฮา
เออมันเป็นข้าวปุ้นแบบใส่เครื่องใน
เนาะบ่
เครื่องในหมูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันเป็นเรื่องน้ำมันจะมีน้ำอยู่สองอย่างเป็นน้ำป่ากับน้ำเอ่อกะทิ
อ๋อ
ข้าวปุ้น
โอเค
เครื่องในหมูเออแซ่บสุดเลยเป็น signature เป็น signature อีกแห่งหนึ่งของเมืองปากซัน
เบิ่งแต่กินก็ยังเป็นตาแซ่บละ
อ่าบุกเบิงแน่แม้อันนี้น้ำอย่างอันนี้
น้ำป่น
น้ำป่นอ๋อน้ำป่นปากมีน้ำป่นนะ น้ำป่นกับน้ำอย่างแม่โทษเด้อ
น้ำ น้ำกะทิ
อ๋อนี่เป็นน้ำกะทิ
อ๋อต้องน้ำป่นแล้วล่ะจี๊ดจ๊าดค่ะ
มีน้ำป่นกับน้ำกะทิ เดี๋ยวผมเอา น้ำป่นเอ้ยน้ำกะทิอันนี้
ถ้าเอาน้ำป่น
เอาเอาเอาธรรมดาเด้อ
ป่น เจ้าเจ้าเจ้า
ธรรมดา เอมาเธอก่อนลูกสาวแม่บ่
เออลูกสาวเลย
โอ้ลูกสาวเป็นคนเอสเนาะ
แม่แหละ
อืมเอา หรือยังไง
แม่นี่เฮ็ดบ่เป็นดอก
ไม่โอเป็นเนาะ เป็นเครื่องในหมูนะใส่คู่ย่างเลยนะแม่เด้อเอาธรรมดาเด้อบ่บ่เอาพิเศษดอก
อันอันนั้นลูกบ่เอาต้นเนาะ โอ้ยเนาะตามออกมา
อ๋อมามาเธอก่อนมีคนจัดการให้มาเธอนี้แม่บอกว่าต้องได้เลือกตอดก่อนนะฮะ นี่เลือกตอนเจ้าจะเอาอย่างเอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่เออตอดแล้วก็ใส่ถ้วย อันนี้อันนี้คือมันอย่างก็ตับ อันนี้ ไข่หลังมันบ่ ใส่เอาเจ้าเจ้าจับอ๋อ เอาเป็นสองถ้วยเด้อ อ๋อมาเธอนี้ต้องได้เลือกเลือกต้อนเอานะฮะเลือกซีนอันนี้เป็น
เลือกต้นเอา
เครื่องในหมูเนาะ
เจ้าเจ้า
เป็นเครื่องในหมูนะแม่
ข้างในหมู
อืมมีตับมีอย่างเจ้า
ตามสิบบาท
อันนี้น่าจะเป็นกระเพาะอันนี้กระเพาะอันนี้น่าจะเป็น อย่างว่าสักอย่างแหละเข้ากับบุ้งกันกระดูกอ่อนนี่น่าจะเป็นกระเพาะมันอันนี้เนี่ยเอิ้นว่าเสี่ยงจีตัวนี้เอิ้นเสี่ยงจีอืมเอานี้แล้วกระเพาะนี่เลย
กระดูกอ่อน เอาตัวนี้แหละ เอาตัวเลย กระเพาะเลยนะ
เออ กระเพาะ
อันนี้เท่าใดเนี่ย
อ๋อ
สิบสองพัน
เอาป่นให้แน่ถ้วยหนึ่ง
กระเพาะเอาตับน้ำมา
อืม
เอาเอาใส่ใหญ่น้ำอ่า
อืม
อ่าโอเค
โอเคอ่ะ
เอาซ้ำนี่แหละปะ
นี่นะจ้า
อ้าว
สองถ้วย
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ของเฮาแป๊บซี่นี่นะแม่
ถ้วยถ้วยได้ใส่น้ำกะทิ
อันนี้กะทิ
ตู้ อันนี้ป่า
อันนี้
อันน้ำป่น
ป้าป่นป้าป่นอ่ะ
อ่ะ
ตามที่จะปรับ
<laughs> ป่าป่น
ปรับคน
ป่นป่า มาแล้วครับเอาละฮะตอนนี้เฮาเปลี่ยนมากินน้ำยากะทินะฮะน้ำยากะทิอยู่นี่ สีจะออกแดงเลยนะฮะสีแดงเลย นะครับเบิ่งกันลงไปใกล้น้องฟาดมาลงไปใกล้นี่
ครับ จิตจัด
มีเลือดนะครับมีเลือดแล้วก็มีเครื่องในที่เฮาเลือกไปเมื่อกี้นี้อันนี้เขาถือว่าเป็น
อ๋อ
แนวแซ่บของเมืองปากซันอีกอย่างหนึ่งเดินทางมาเมืองปากซันพลาดบ่ได้เลยที่จะมากินข้าวปุ้นอย่างก็เฮ้ย
ข้าวปุ้นเอ้ยตุ้ยเอ้ยตุ้ย
เอ้ย เอ้ยตุยเออข้าวปุ้นเครื่องในหมูถามบอกสามร้อยเขาสามล้อเขามาส่ง
เออ เขาฮู้หมดแถวนี้
เออเดี๋ยวสามล้อเขามาส่งเบิ่งเอาเอามาโลเบิ่งอีกโอ้โห
โอ้ยเส้นเยอะเนาะข้าวปุ้นเรา
เส้นใหญ่อีหลีเส้นแล้วบีบเองได้นี่
เออน่าจะนมครับ
เออเส้นของทางร้านเองเส้นของทางร้านเองเดี๋ยวเราฝากไอ้ขอซิมคำใหญ่ๆคำหนึ่งนะ
เออ เอาเลยเอาเลย
อ่า
โอ้
นี่อยู่นี่มีพริกเปลี่ยนที่สีเลยฮะ
จะเจาะน้อย <laughs> ตะมุตะมิ
น่ารักมากเลยนะครับแล้วเข้ากัน โอ้ยังสีเลยบอกโอ้มันใหญ่โพดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าด <laughs>
ป้าพริกใหญ่โพดเอาเอาเอาอืม
จัดแจง
อืม
<laughs> เอากัดก่อน
กัดก้อนจะเขิงหนึ่งอ่าหนึ่งสองสาม
<laughs>
จุ่มจุ่มจุ่ม หนึ่งสองสามคำใหญ่ๆฮะ
อุ้ย <laughs> โอ้เป็นอย่าง
อือที่ได้เนี่ย
<laughs> อืม
อืม
อืมเอากินเลยบ่เป็นอย่าง
อืมเดี๋ยวเราเยอะพึ่ง
พักบอก
ลองใส่ผักนำ
อืม
นะทีนี้จัดจัดเต็มจัดเต็มผักลงไป
อืม
ซิมเส้น
เนาะ โอ้สีนมครับ
โอ้ รสชาติดีอ่ะเผ็ดอ่ะ
แซ่บปะ แซ่บนะ
เผ็ดได้กาดเลย
อืมจิตจะ
น้ำ เป็นน้ำพริกกับกะกะทิที่ เผ็ดเผ็ดดี
อืม อันของเฮากับบนเหลือซะ <laughs> น้ำป่น น่าจะเผ็ดคักอยู่ ว้าเส้นย่างง่ายอ่ะอืมเส้นโคสีนม
อืม
<laughs> กินผักก่อน <laughs> ข้าวปุ้นตามหลังเออเออเอาแซ่บๆทุกคนนี่แหละ
อืม
อาหารเช้า
คือคำหนึ่ง
เอาคำหนึ่งเอาเส้นมานุ่มอ่ะนี่ ปลาอย่างง่าย กินคำนี้บอก อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำ <laughs> เนาะ
โอเค เรามาชิมเบิ่งเด้อ
เนาะไกลไปไกลมากก็ได้
ข้าวปุ้นเมืองปากซันอือหือเป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะฮะอีกอย่างหนึ่ง
ปักหมุดปักหมุด <laughs> ตึ้ง
แซ่บปักหมุดเลยอือหือ อือหืออือหือ
<laughs> ปักหมุด
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเดินทางต่อฮะ อือหือ ปาดคำไง เราขายดีมากเลยคนเขาแบบ ต่อต่อเนื่องกันเลยอ่ะ แล้วก็มายิบเอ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 าอันอันเครื่องในฮะ โอ้คักคักในการแจ้ว ถ้ามีสามชั้นในสิแซ่บอยู่เนี่ย อ๋อ หนึ่งสองสาม อิ่มแล้ว
คำปิดท้ายมัน
แซ่บ แซ่บมากแซ่บแซ่บเอา ปักหมุดให้ละมาโลด <laughs> โอ้แซ่บหลายแซ่บปะ อ่าต้องพาน้องมาซิมมื้อนี้เดี๋ยวหลายๆคนก็จะตามมาซิมอยู่อืม
เลยขอบใจเด้
แซ่บหลาย
อ
แซ่บแซ่บบ่แซ่บธรรมดาแซ่บแซ่บฮะเอาโอเค เอาโอเคฮะมากินได้นี่คือเจ้าของร้านนะครับเอ้ยเอ้ยตุยตุย
เออตุ้ม
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มเอ้ยตุ้มเอ้ยตุ้มหานเอ้ยตุ้มเขา เขาปุ้นอย่างก็คือเขาเขาปุ้น
แก้ว
เขาปุ้นน้ำแจ่วเขาปุ้นเครื่องในงัวเอ้ยเครื่องในหมู
หมู
เครื่องในหมูเนาะมีผู้สาวเสิร์ฟอยู่ผู้หนึ่งนะครับผู้สาวทางหลังอีกก็เสิร์ฟคือกัน
สาวเก่า
สาวเก้าอันนั้นอันนั้นคือเป็นประธานบริษัทแล้วอันนั้นนะ
โดยขอบใจหลายๆขอบใจ
เอาเข้าใจเด้อเอาเดินทางต่อดีกว่านะฮะวันนี้เราฝากอ่า กระเพาะปะท้องไว้ยามมื้อเช้าอยู่ร้านเอ้ยตุ้มนี่แหละ เอาเพื่อนๆสามารถมาซิมได้นะฮะเฮาปักหมุดให้เราอยู่นี่แหละเมืองปากซัน signature อีกอันนึงนะฮะมาแล้วต้องได้มากินถ้าบ่มากินแสดงว่าท่านมาบ่ฮอดเด้อ ไปไปก่อนเด้อบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
บายเด้อ
โอเคขอบคุณครับ อิ่มปะ
อิ่ม
เมื่อกินอิ่มแล้วเฮากะมานังใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะของฝั่งไทยกะ
อืมนอนวะ
ปากซันนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬนะฮะทางพูนจังหวัดบึงกาฬนะฮะไกลๆพูน จังหวัดบึงกาฬอันนี้เวลาเฮาข้ามเรือมาจากทางเอ่อบึงกาฬนะมันขึ้นอยู่นี่แหละนี่ขึ้นตรงนี้แหละนี่คือท่าเรือเมืองปากซันเข้าของเครื่องไซก็จะทึกไปปู๊ดไกลพูนนะฮะ ไกลพูนฝั่งไทยนะฮะ เฮามาใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับอัปโหลดแหน่จากหน่อยนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางต่อก็น่าจะแล้วแล้วล่ะอีกประมาณสักห้านาทีก็แล้วไปเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้ก็จะออกออกจาก ปากสั้นนะได้ออกจากแขวงบริคำไส้แล้วเฮาจะมุ่งหน้าไปทางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับแต่เฮาไปเบิ่งก่อนว่าเฮาจะเจออย่างแน่นะเฮาจะได้พักอยู่ที่นครหลวงบ่หรือว่าจะได้หลวงไปเลยนะฮะแต่ความเป็นจริงเฮาก็อยากหลวงไปเลยอ่ะถ้าเจอฝนเฮาก็ต้องเปียกกันอีกแล้วมื้อนี้
แม่น
กางเกงก็แห้งเกือบก็แห้งเกือบที่เปียกๆน่ะก็แห้งเออ รองเท้าแห้งหมดเลยเดี๋ยวน้องป้าต้องเปลี่ยนไปใส่รองเท้าอยู่บ่
บ่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่ยานมันฝนมันตกเนาะ
เผ็ดดิบๆเลย
โอเคฮะสัญญาณอินเทอร์เน็ตใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮากลับเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสามดีกว่าไป มีแต่รถไทยทั้งหมดนี่รถบรรทุกไทย ไทยแลนด์
ใต้ร้าน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ใต้ร้าน
ไปได้เข้าออกจากนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนนะครับปัจจุบันการรถก็ยังเข้าออกจุดบริเวณนี้อยู่เดี๋ยวเฮามุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสามก่อนนะครับ